นะฮะประชาชนก็นำเสนอนะครับ โอเคตอนนี้ผมเกิดข้อสงสัยอยู่เจ้าหน้าที่หนึ่งคนนะฮะ ขอโทษนะครับ ทำไมเจ้าหน้าที่ท่านนี้ไม่มี body camera ครับ ไหนครับ
มีอะไรมีอะไร
ทำไมถึงท่านเป็นผู้กองด้วยทำไมท่านถึงไม่ติด body camera ครับ
ผมมี
ผมขอ
นี่ผมมี
ไม่ผมไม่เห็นกล้องท่านน่ะ
นี่ไงผมมีอยู่ไงผมจะคุณดูคุณหน่วยงานไหนมีบัตรคุณมีบัตรอะไรไหม
เอาประชาชนนี่แหละครับ
คุณมีบัตรอะไรไหม
ประชาชนครับ
เอาบัตรไหมบัตรมาดิ
อาจจะดูบัตรประชาชนไหมท่านตรวจสอบได้นะแต่ผมไม่อนุญาตให้ท่านบันทึกนะครับ
โอ้คุณนำบันทึกคนอื่นได้คุณ
อ้าว
บัตรตำรวจ
ท่านตรวจสอบผมไม่ได้บอกให้ท่านไม่ตรวจสอบนะ เลขหมวก125-1นะครับ พฤติการท่านนะครับ ยังไงอะ ประชาชนตั้งข้อคำถาม ท่านเป็นหัวหน้าด่านใช่ไหมครับ ทำไมเจ้าหน้าที่ท่านนี้ไม่มีกล้อง body camera
ผมมีเดี๋ยวผม
อันเนี้ยผมดูอยู่เนี่ยมันไม่มีอะครับ
พี่ทำหน้าที่ตรวจสอบเหรอ
ผมสงสัยผมตรวจสอบในฐานะที่ประชาชนผมมี
สงสัยไม่เป็นไรถ้าสงสัย ขออนุญาต
อย่างนั้นเดี๋ยว
เบาเสียงนิดนึง
คุณหยุดก่อนนะคุณหยุดนะเดี๋ยวผมคุยกับเขานะ
ขออนุญาตเบาเสียงพี่ขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงฟัง
ผมถามว่า
ขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงขออนุญาตฟังนิดนึง
ในเมื่อผมมีเกิดข้อสงสัยผมไม่มีสิทธิ์ถามหรอครับ